สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำการเพาะเมล็ดยางนาป่ากันค่ะ นี่ก็คือเมล็ดของยางนาป่าที่เราจะนำมาทำพันธุ์กันค่ะ เมื่อเราได้เมล็ดมาแล้ว เราก็จะมาห่อผ้าแล้วก็ทำการแช่น้ำแบบนี้เอาไว้ สี่ถึงห้า วันค่ะ อ้อ ปลายของเมล็ดยางนาป่าเขาก็จะมีหางด้วยค่ะ ให้เราตัดหางเขาให้สั้นค่ะ แล้วก็นำมาห่อผ้าแบบนี้ค่ะ แช่น้ำเอาไว้ สี่ถึงห้า วัน จากนั้นให้เราเทน้ำทิ้ง ถ้าใครจะห่อแบบผ้าเอาไว้แบบนี้เอาไว้ต่อสัก สามสี่ วันแล้วคอยรดน้ำก็ได้ค่ะ เมล็ดของเจ้ายางนาป่าก็จะเริ่มงอกออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ก็จะมีรากขาวๆออกมาจากที่ปลายหางของเมล็ดยางนาค่ะ ส่วนที่เราตัดไอ้เจ้าหางๆของเมล็ดยางนาค่ะ เขาก็จะมีรากงอกออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน เมล็ดที่งอกเราก็จะรีบแยกนำไปชำก่อนได้ค่ะ ส่วนเมล็ดไหนที่ยังไม่งอก วันนี้เราจะนำมาใส่ถาดค่ะ แล้วเราก็จะมากบด้วยขุยมะพร้าวค่ะ เราจะมากบด้วยขุยมะพร้าว เพื่อทำการชำเขาไว้ให้เกิดรากดีค่ะ ส่วนที่มีรากออกเราก็จะเลือกออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยนำไปชำในถุงชำของเราแล้วค่ะ เมล็ดยางนาป่าที่เราได้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ทีเดียวค่ะ แล้วก็จะทยอยปลูกค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าจะปลูกหมดหรือเปล่า เยอะมากๆเลยค่ะ เราก็จะปลูกเอาไว้เพื่อที่จะเพาะเชื้อเห็ดค่ะ เราก็จะได้มีเห็ดกินตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับการปลูกยางนาป่าค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะนำมากบด้วยขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวเราควรที่จะแช่น้ำเอาไว้ก่อนใช้ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ เป็นขุยมะพร้าวที่มีความชื้นค่ะ เราจะนำมากบหน้าให้มิดเลยค่ะ ถ้าใครต้องการเพาะเยอะๆ เราก็จะนำไปเทไว้กับพื้นค่ะ แล้วเราก็จะหาวัสดุอื่นกลบได้ค่ะ แต่วัสดุอื่นต้องมีความชุ่มชื้นค่ะ เราก็สามารถที่จะเพาะให้เขาเกิดรากได้หลายวิธีมากเลยค่ะ หรือใครจะห่อเอาไว้ในผ้าค่ะ แล้วก็คอยรดน้ำให้เขาได้เกิดรากก็ได้ค่ะ ถ้าเราสะดวกแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นได้เลยค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็กบแบบนี้เอาไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็จะมาหารากที่งอกดูค่ะ แล้วเราก็จะทยอยนำไปปลูกค่ะทุกคน ที่เราเลือกกลบเขาเอาไว้ในถาดก็เพื่อป้องกันเจ้าสัตว์สี่เท้าค่ะมาตะกุยเล่นของเราค่ะ ช่วงนี้เจ้าสัตว์สี่เท้าที่บ้านค่อนข้างที่จะซนมากๆเลยค่ะ กลบเอาไว้ให้หนาสักนิดนึงค่ะ เพื่อเขาจะได้มีความชุ่มชื้นที่สูงค่ะ เขาจะได้แตกรากออกมาเร็วๆค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บเขาไว้ที่ร่มค่ะ แล้วเราก็จะมาคอยรดน้ำเขาค่ะ ไม่ให้คอยดูให้เขาไม่ขาดความชุ่มชื้นก็พอค่ะ เราก็จะรดเขาแค่ชื้นพอค่ะ อย่าให้แฉะเกินนะคะ ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะงอกออกมาเป็นต้นเลยค่ะ เผลอแป๊บเดียวเราไม่ได้มาดูค่ะ แบบนี้เราก็สามารถที่จะนำไปเพาะในถุงชำได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยเลือกเขาออกมาค่ะ นำไปเพาะกับดินที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ ค่ะ ดินชำของเราก็จะเป็นดินร่วนค่ะ ที่มีใบก้ามปูหรือใบไม้หมักชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ เราจะใช้ถุงชำเป็นถุงขนาด สามคูณเจ็ด นิ้วค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเลือกเขาออกมาแบบนี้ค่ะ ก็เหมาะที่จะนำมาเพาะเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องให้เขาเกิดเป็นใบก็ได้ค่ะ ถ้าเขามีรากงอกออกมายาวๆ เราก็สามารถที่จะนำมาเพาะได้แล้วค่ะ นำส่วนรากเขาจุ่มโคลนดินค่ะ แล้วก็ให้เม็ดเขาลอยอยู่กับพื้นดินค่ะ และไม่ต้องกบให้มิดเมล็ดของเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆงอกออกมาจากเมล็ดค่ะ แล้วก็จะดันเมล็ดใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ออกจากลำต้นเขาค่ะ นี่ก็เป็นการเพาะเมล็ดยางนาป่าแบบง่ายๆให้ได้ชมกันค่ะ เราจะแยกเพาะค่ะ หนึ่งถุงต่อหนึ่งเมล็ดพอค่ะ ถ้าเมล็ดไหนที่ดูแล้วไม่แข็งแรง ในหนึ่งถุงเราก็สามารถที่จะใส่ไปเลยค่ะ สองเมล็ด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการชำเมล็ดยางนาป่าค่ะ ใส่ถุงดินค่ะ เราก็จะมาคอยรดน้ำค่ะ วันละหนึ่งครั้งพอค่ะ สามวันผ่านไปค่ะ เมล็ดเจ้ายางนาป่าก็เริ่มที่จะแตกใบให้เราได้เห็นแล้วค่ะ ส่วนที่เราชำแบบเป็นราก บางเม็ดก็ยังไม่งอกออกมาเป็นใบค่ะ เขาก็จะโตไม่เท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ การวางเมล็ดของเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกบเมล็ดเขาให้มิดค่ะ แล้วก็วางแบบนี้ล่ะค่ะ มาดูความเปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากที่เราชำเมล็ดยางนาป่าเอาไว้ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปค่ะ ต้นกล้าของเมล็ดเจ้ายางนาป่าก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะนำฮอร์โมนต่างๆนำมารดต้นกล้าของเราได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือฮอร์โมนนมสดต่างๆ เราก็สามารถนำมารดเพื่อที่จะบำรุงต้นกล้าของเราได้แล้วค่ะ ให้ต้นกล้าของเราได้รับสารอาหารต่างๆค่ะ ค่ะ เราก็จะนำต้นกล้าต่างๆนี่มาไว้ใต้ร่มไม้ค่ะ ให้เขาได้มีแสงแบบแสงลำไรค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเขาแข็งแรงค่ะ ตอนนี้ต้นกล้าของเราก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วค่ะ ก็รอให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงกว่านี้อีกสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะนำไปปลูกแล้วค่ะ ค่ะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นการเพาะชำต้นกล้ายางนาป่า เพื่อที่จะนำไปปลูกกันค่ะ